การกำหนดรายได้ประชาชาติ รายจ่ายเพื่อการบริโภคและการออม ปัจจัยที่กำหนดการบริโภคและการออม การที่ประชาชนสามารถมีรายจ่ายเพื่อการบริโภคและการออมมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อการบริโภคและการออมดังนี้ 1. รายได้สุทธิส่วนบุคคล 2. สภาพของสินทรัพย์ที่บุคคลมีอยู่ 3. สินทรัพย์ถาวรที่บุคคลมีอยู่ 4. รายได้ในอนาคต 5. การคาดคะเนระดับราคาสินค้า 6. สินเชื่อเพื่อการบริโภค 7. อัตราดอกเบี้ย 8. การเก็บภาษี 9. การกระจายรายได้ 10. ค่านิยมทางสังคม 11. อัตราเพิ่มการของประชากรและโครงสร้างอายุของประชากร ฟังก์ชันการบริโภคและการออม การบริโภค รายได้สุทธิส่วนบุคคล เป็นตัวกำหนดโดยตรงของการบริโภค ส่วนปัจจัยอื่น ๆ ถือเป็นตัวกำหนดโดยอ้อมของการบริโภค การออม ฟังก์ชันการออมเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการออมกับรายได้สุทธิส่วนบุคคล
เส้นบริโภคและเส้นการออม เส้นการออม ความโน้มเอียงเฉลี่ยและความโน้มเอียงหน่วยเพิ่มในการบริโภคและการออม ความโน้มเอียงเฉลี่ยในการบริโภค ความโน้มเอียงเฉลี่ยในการออม ความโน้มเอียงหน่วยเพิ่มในการบริโภค ความโน้มเอียงหน่วยเพิ่มในการออม กฎว่าด้วยการบริโภคของแควนต์ ข้อสมมติ การบริโภคจะเปลี่ยนแปลงเมื่อรายได้เปลี่ยนแปลงเท่านั้น การตั้งข้อสมมติเช่นนี้ขัดกับความเป็นจริงอยู่บ้าง เพราะการบริโภคอาจเปลี่ยนแปลงแม้รายได้คงที่ กฎนี้ยังมีประโยชน์ในการวิเคราะห์ในระยะสั้น รายได้จึงเป็นตัวกำหนดสำคัญที่สุดของการบริโภคในระยะสั้น
รายจ่ายเพื่อการลงทุน การลงทุนหมายถึง การใช้จ่ายที่ธุรกิจมีวัตถุประสงค์สำคัญในการวางแผนไว้ เพื่อผลิตสินค้าและบริการในอนาคตเพิ่มขึ้น ฉะนั้นการลงทุนในทางเศรษฐศาสตร์จะพิจารณาเฉพาะการเพิ่มสินค้าทุน ซึ่งรายจ่ายเพื่อการลงทุน ประกอบด้วย 1. รายจ่ายในการก่อสร้าง 2. รายจ่ายในการซื้อเครื่องมือเครื่องจักรมาใหม่ในการผลิตต่างๆ 3. ส่วนเปลี่ยนของสินค้าคงเหลือ ปัจจัยที่กำหนดการลงทุน 1. รายได้ประชาชาติ 2. อัตราดอกเบี้ย 3. ภาษี 4. กำไรที่คาดว่าจะได้รับ 5. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 6. ราคาสินค้าทุน 7. ปริมาณสินค้าทุน 8. นโยบายของรัฐบาล และเสถียรภาพทางการเมือง 9. ความมั่นใจของผู้ลงทุนเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจ และ 10. การคาดคะเนของผู้ผลิต
ฟังก์ชันการลงทุนและเส้นการลงทุน จากปัจจัยต่างๆ ที่เป็นตัวกำหนดการลงทุน สามารถแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการลงทุนกับตัวกำหนดต่างๆ ด้วยสัญลักษณ์ทางพีชคณิตซึ่งเรียกว่า ฟังก์ชันการลงทุนได้ดังนี้ 1. การลงทุนแบบอิสระ 2. การลงทุนด้วยการจูงใจ ความสัมพันธ์ระหว่างการลงทุนและการออม คือ แหล่งเงินทุนได้มาจากแหล่งเงินออม ในกรณีที่ระบบเศรษฐกิจมีภาคเอกชน แต่ไม่มีภาครัฐบาลและภาคต่างประเทศ
การลงทุนที่เกิดขึ้นจริงจะต้องเท่ากับการออมที่เกิดขึ้นจริงเสมอ ณ ระดับรายได้ประชาชาติหนึ่ง การลงทุนที่ตั้งใจไว้อาจจะมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับการออมที่ตั้งใจไว้ก็ได้ ความไม่มีเสถียรภาพของการลงทุน การบริโภคมีเสถียรภาพมากกว่าการลงทุน ด้วยเหตุนี้การลงทุนจึงมีผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจมากกว่าการบริโภค เหตุที่การลงทุนไม่มีเสถียรภาพ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ซึ่งล้วนแต่มีความไม่แน่นอน ผู้ลงทุนต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบและมีความมั่นใจจึงจะลงทุน
การใช้จ่ายของภาครัฐ แบ่งเป็นรายจ่ายเพื่อการบริโภค รายจ่ายเพื่อการลงทุน และรายจ่ายเพื่อการพัฒนาประเทศ แต่รายจ่ายประเภทเงินโอนจะไม่นับรวมในการจ่ายมวลรวมเพราะรายจ่ายประเภทนี้ไม่เกี่ยวพันกับการเพิ่มผลผลิต ปัจจัยที่กำหนดการใช้จ่ายของภาครัฐ 1. รายรับของรัฐบาล ประกอบด้วย รายได้จากภาษีอากร รายได้ที่มิใช่ภาษีอากรและเงินกู้